เราได้ทราบการเคลื่อนที่ของกระแสประสาทที่เกิดภายในแอกซอนมาแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อกระแสประสาทเคลื่อนที่ไปจนถึงปลายแอกซอนแล้ว กระแสประสาทจะถ่ายทอดไปสู่อีกเซลล์หนึ่งได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูการถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาทค่ะ ในการส่งกระแสประสาทจากแอกซอนของเซลล์หนึ่งไปยังเดนไดรต์ของอีกเซลล์หนึ่งต้องผ่านไซแนปนะคะไซแนปจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือ 1. ไซแนปเคมีค่ะ เป็นไซแนปที่ใช้สารเคมีที่เรียกว่าสารสื่อประสาทหรือ นิวโรทรานสมิตเตอร์เป็นตัวสื่อสารนะคะ ไซแนปชนิดนี้พบได้เกือบทั้งหมดในระบบประสาทของมนุษย์ค่ะ และ 2. ไซแนปไฟฟ้า มีโครงสร้างและการทำงานที่ไม่ซับซ้อนค่ะ โดยเกิดจากการเคลื่อนย้ายกระแสไฟฟ้าระหว่างเซลล์ที่อยู่ติดกันผ่าน gap junction ค่ะ จากภาพนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ชื่อ ออตโต ลอวิ ได้ทำการทดลองนำหัวใจกบที่ยังมีชีวิต และยังมีเส้นใยประสาทสมองคู่ที่ 10 ติดอยู่นะคะ มาใส่ในแก้วน้ำที่มีน้ำเกลือ แล้วกระตุ้นเส้นประสาทดังกล่าวด้วยกระแสไฟฟ้าค่ะ พบว่าหัวใจของกบเต้นช้าลงนะคะ เมื่อดูดสารละลายจากแก้วที่ 1 มาใส่ลงในแก้วที่ 2 ซึ่งมีหัวใจกบที่ตัดเอาเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 ออกไปแล้วนะคะ พบว่าหัวใจของกบในแก้วที่ 2 มีอัตราการเต้นของหัวใจช้าลงเช่นเดียวกันนะคะ จากการทดลองนี้บอกอะไรเราได้บ้างคะ จากการทดลองนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าการกระตุ้นเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 นี่จะทำให้เกิดการปล่อยสารบางชนิดออกมายับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจกบนะคะ เช่นเดียวกับการกระตุ้นเส้นใยประสาทที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ โดยมีการหลั่งสารจากปลายประสาทกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหดตัวนะคะ สารที่หลั่งออกมาจากปลายประสาทเราเรียกว่าสารสื่อประสาท จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าเมื่อเราได้ดูดเอาน้ำเกลือจากในแก้วที่ 1 ไปหยดใส่ในแก้วที่ 2 ทำไมหัวใจกบในแก้วที่ 2 จึงได้ผลออกมาเหมือนกับหัวใจกบที่อยู่ในแก้วที่ 1 ก็แสดงว่ามันได้มีการ ดูดเอาสารสื่อประสาทหรือนิวโรทรานสมิตเตอร์จากแก้วที่ 1 ไปสู่แก้วที่ 2 แล้วนั่นเองค่ะ เมื่อได้กล่าวถึงสารสื่อประสาทหรือนิวโรทรานสมิตเตอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้ที่กำลังพูดถึงนี้ก็เป็นแบบไซแนปเคมีนั่นเองนะคะ โดยเมื่อศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะคะ พบว่ารอยต่อระหว่างเซลล์ประสาทที่เรียกว่าไซแนปนั้นน่ะจะมีช่องขนาด 0.02 ไมโครเมตรคั่นอยู่นะคะ คือบริเวณปลายแอกซอน ที่ไปอยู่ติดกับปลายของเดนไดรต์ของอีกเซลล์ประสาทหนึ่งนั่นน่ะมันไม่ได้ติดชิดกันทีเดียวนะคะมันมีช่องว่างๆอยู่ประมาณ 0.02 ไมโครเมตรเราเรียกว่าเป็นช่องไซแนปนะคะซึ่งทำให้กระแสประสาทไม่สามารถข้ามผ่านไซแนปได้นะคะที่ปลายแอกซอนของเซลล์ประสาทก่อนไซแนปจะมีถุงขนาดเล็กค่ะภายในถุงเหล่านี้ก็จะบรรจุสารสื่อประสาทนะคะเมื่อกระแสประสาทเคลื่อนที่มาถึงปลายแอกซอนถุงเล็กๆเหล่านี้ก็จะเคลื่อนไปรวมตัวกับเยื่อหุ้มเซลล์ตรงบริเวณไซแนปแล้วก็ปล่อยสารสื่อประสาทออกมาเพื่อกระตุ้นเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ถัดไปหรือเซลล์ประสาทหลังไซแนปค่ะทำให้เซลล์ประสาทที่ถูกกระตุ้นมีกระแสประสาทเกิดขึ้นแล้วก็ถูกถ่ายทอดต่อๆกันไปเรื่อยๆจนถึงปลายทางค่ะ เมื่อสารสื่อประสาทที่ถูกปล่อยออกมาจากถุงบรรจุสารสื่อประสาทที่เยื่อหุ้มปลายแอกซอนเข้าสู่ช่องไซแนปสารสื่อประสาทจะไปจับตัวกับโปรตีนตัวรับที่เยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ประสาทหลังไซแนปนะคะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของไอออนผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ที่เดนไดรต์ของเซลล์ประสาทหลังไซแนปทำให้เกิด depolarization เกิดขึ้นค่ะ สารสื่อประสาทที่เหลืออยู่ในช่องไซแนปจะถูกสลายโดยเอนไซม์สารที่ได้จากการสลายอาจจะนำกลับเข้าไปสร้างสารสื่อประสาทใหม่นะคะบางส่วนกำจัดออกทางระบบหมุนเวียนเลือดดังนั้นเดนไดรต์จึงถูกกระตุ้นเฉพาะเวลาที่แอกซอนปล่อยสารสื่อประสาทออกมาในช่วงสั้นๆเท่านั้นค่ะ ปัจจุบันพบว่าสารสื่อประสาทมีหลายชนิดนะคะ เช่น แอซิทิลโคลีน ซึ่งพบมากบริเวณระบบประสาทส่วนกลางค่ะ และระบบประสาทรอบนอก โดปามีน เซโรโทนิน เอพิเนฟริน นอร์เอพิเนฟริน และเอนดอร์ฟินนะคะ สารสื่อประสาทเหล่านี้กระตุ้นให้เกิดการส่งกระแสประสาทขึ้นที่เดนไดรต์นะคะ พอกระตุ้นเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะสลายตัวเองไปเร็วมาก เพื่อไม่ให้ซึมเข้าไปทำลายเซลล์หรือเนื้อเยื่อนะคะ โดยตัวที่จะมาทำลายสารสื่อประสาทนี้จะเป็นเอนไซม์ที่เฉพาะเจาะจงกับชนิดของสารสื่อประสาทนั้นๆนะคะ เช่น อะซิทิลโคลีนจะถูกทำลายโดยเอนไซม์อะซิทิลโคลีนเอสเตอเรสค่ะ ปัจจุบันพบว่ามียาหลายชนิดที่มีผลต่อการถ่ายทอดกระแสประสาทที่ไซแนปนะคะ เช่น สารพิษจากจุลินทรีย์บางชนิดนะคะที่ไปยับยั้งไม่ให้แอกซอนปล่อยสารสื่อประสาททำให้กล้ามเนื้อไม่หดตัวเกิดอาการอัมพาตเกิดขึ้นนะคะ 2. สารนิโคติน คาเฟอีน แอมเฟตามีนนะคะจะกระตุ้นให้แอกซอนปล่อยสารสื่อประสาทออกมามากเกินไปทำให้เกิดอาการตื่นตัวหัวใจเต้นเร็วค่ะ 3. ยาระงับประสาททำให้สารสื่อประสาทปล่อยออกมาน้อยนะคะทำให้กระแสประสาทส่งไปยังสมองน้อย เกิดอาการสงบไม่มีความวิตกกังวลค่ะ 4. ยาฆ่าแมลงบางชนิดนะคะ ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่จะมาสลายสารสื่อประสาทได้ค่ะ 5. แอลกอฮอล์ทำให้เกิดความสับสนต่อความคิดความจำความตั้งอกตั้งใจทำงาน และทำให้สมาธิการทำงานลดลงค่ะ สำหรับไซแนปไฟฟ้านะคะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะคะ มันเป็นการเคลื่อนย้ายกระแสไฟฟ้าระหว่างเซลล์ที่อยู่ติดกันนะคะ ผ่านทางช่อง gap junction ค่ะ เกี่ยวกับการถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาทนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนดูคลิปสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เชิญค่ะ
รู้กลไกการส่งกระแสประสาท จากเซลล์ประสาทหนึ่งไปยังอีกเซลล์ประสาทหนึ่ง หรือส่งไปยังเซลล์อื่น เช่น เซลล์กล้ามเนื้อ บริเวณที่เซลล์ประสาทใช้ติดต่อสื่อสารกับเซลล์อื่น ๆ เรียกว่าไซแนป เซลล์ประสาทที่ส่งสัญญาณไปยังไซแนปเรียกว่า presynaptic cell ส่วนเซลล์ประสาทที่รับสัญญาณเรียกว่า postsynaptic cell เซลล์ประสาทสามารถติดต่อสื่อสารกับเซลล์อื่นได้ โดยใช้สัญญาณไฟฟ้าผ่าน electrical synapse หรือสัญญาณสารเคมีผ่าน chemical synapse การส่งกระแสประสาทผ่าน electrical synapse พบในเซลล์ประสาทที่อยู่ใกล้กันมาก และเชื่อมต่อกันด้วย gap junction เมื่อกระแสประสาทหรือ action potential ของ presynaptic cell เคลื่อนมายังบริเวณปลายแอ็กซอนหรือ synaptic terminal action potential นั้นจะสามารถผ่านไปยัง postsynaptic cell ผ่านทางรอยต่อระหว่างเซลล์ชนิด gap junction ได้เลย การส่งกระแสประสาทในลักษณะนี้ postsynaptic cell จะเกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เป็น action potential ต่อไปได้ทันที จึงมีความรวดเร็วกว่า และสัญญาณที่ส่งมาจะได้รับการถ่ายทอดไปแบบเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง การที่สัญญาณประสาทไม่ถูกเปลี่ยนแปลงทำให้เซลล์ประสาทไม่สามารถเกิดการประมวลผลระดับเซลล์ได้ เราจึงพบการถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน electrical synapse ได้ค่อนข้างน้อยในสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยจะพบได้ที่บางส่วนของสมอง ตา และปมประสาทเท่านั้น การถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาทที่เราพบได้เป็นส่วนใหญ่ในร่างกาย เป็นการส่งกระแสประสาทผ่าน chemical synapse ซึ่งพบในเซลล์ประสาทที่ไม่มี gap junction และในความเป็นจริง เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์จะอยู่เชื่อมต่อกับเซลล์อื่นๆ เป็นจำนวนมาก เมื่อได้รับสัญญาณเหล่านี้มาพร้อมๆกัน เซลล์ประสาทจึงจำเป็นต้องมีการประมวลผลระดับเซลล์ เพื่อให้เกิดการตอบสนองที่เหมาะสมต่อไป ในการถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse เมื่อกระแสประสาทหรือ Action Potential เคลื่อนมายังบริเวณปลายแอกซอนของ Presynaptic Cell Action Potential จะไม่สามารถเคลื่อนผ่านไปยัง Postsynaptic Cell ได้โดยตรง จึงต้องส่งสัญญาณผ่านสารเคมี แล้วให้สารเคมีนั้นเคลื่อนไปยัง Postsynaptic Cell เมื่อ Postsynaptic Cell ได้รับสารเคมีนั้น ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าในภายหลัง การถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse มีองค์ประกอบในการทำงานที่ควรทราบดังนี้ Synaptic Vesicle หมายถึงโครงสร้างคล้ายถุงที่ใช้บรรจุสารเคมีเพื่อส่งผ่าน Synapse Neurotransmitter หรือสารสื่อประสาท หมายถึงสารเคมีที่ใช้ในการถ่ายทอดสัญญาณระหว่างเซลล์ประสาท Receptor หมายถึงโครงสร้างที่เยื่อเซลล์ของ Postsynaptic Cell ที่ทำหน้าที่เป็นตัวรับที่มีความจำเพาะต่อสารเคมีที่ Presynaptic Cell ส่งออกมา Ion Channel หมายถึงโครงสร้างบนเยื่อเซลล์ของ Postsynaptic Cell ที่ทำหน้าที่เป็นช่องให้ประจุผ่านเข้าออกเซลล์ได้ และเป็นส่วนหนึ่งของ Receptor เรามาเริ่มดูกลไกการถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse ด้วยการติดตามจากตัวอย่างการส่งกระแสประสาท โดยอาศัยสารสื่อประสาทชนิดอะเซทิลโคลีน เมื่อกระแสประสาทหรือ Action Potential เคลื่อนมายังบริเวณปลายแอกซอนของ Presynaptic Cell Action Potential จะชักนำให้เยื่อเซลล์บริเวณปลายแอกซอนเกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์แบบ Depolarization ที่บริเวณปลายแอกซอนนี้จะมีสารสื่อประสาทบรรจุอยู่ในถุง Synaptic Vesicle เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าแบบ Depolarization จะทำให้เกิดการนำประจุแคลเซียมเข้าสู่เซลล์ และแคลเซียมจะไปกระตุ้นให้ Synaptic Vesicle เคลื่อนมาที่เยื่อเซลล์บริเวณ Synapse และมีผลต่อเนื่องทำให้เกิดการปลดปล่อยสารสื่อประสาทจากถุง Synaptic Vesicle ผ่านกระบวนการ Exocytosis ทำให้สารสื่อประสาทลอยออกไปอยู่ในช่องว่างระหว่างเซลล์ ที่เยื่อเซลล์ของ Postsynaptic Cell จะมี Receptor ซึ่งเป็นตัวรับที่จำเพาะต่อสารสื่อประสาทของ Presynaptic Cell อยู่ Receptor ของสารสื่อประสาททุกชนิด นอกจากจะทำหน้าที่เป็นตัวรับสารเคมีแล้ว ยังทำหน้าที่เป็น ion channel ควบคุมการผ่านเข้าออกของประจุด้วย เมื่อมีการจับกันอย่างจำเพาะเกิดขึ้น ระหว่างสารสื่อประสาทและ receptor จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของ receptor และเกิดการเปิดช่องให้ประจุผ่านเข้าออกเซลล์ได้ ตัวอย่างในภาพ เมื่ออะซิทิลโคลีนจับกับ receptor จะทำให้ช่องโซเดียมเปิดออก ทำให้ประจุโซเดียมที่มีอยู่มากภายนอกเซลล์ ไหลเข้าสู่ภายในเซลล์อย่างรวดเร็ว เมื่อมีประจุบวกของโซเดียม ไหลเข้าสู่เซลล์อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง จะทำให้ภายในเซลล์มีประจุสุทธิเป็นลบน้อยลง เมื่อเทียบกับเซลล์ประสาทในระยะพัก เกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์แบบ depolarization ขึ้น ซึ่งถ้าหาก depolarization ถึงระดับ threshold ก็จะทำให้เกิด action potential ต่อไปได้ ในบริเวณช่องว่างระหว่างเซลล์ จะมีเอนไซม์ที่สามารถย่อยสลายสารสื่อประสาทที่จับกับ receptor แล้ว เพื่อเอาสารเคมีหมุนเวียนกลับไปใช้ใหม่ และยังป้องกันไม่ให้สัญญาณกระแสประสาทอยู่นานจนเกินไปอีกด้วย จะเห็นได้ว่าการถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือ graded potential ซึ่งอาจเรียกให้จำเพาะต่อบริเวณที่พบว่า synaptic potential เซลล์ประสาทแต่ละชนิดอาจใช้สารสื่อประสาทแตกต่างกัน ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมี receptor ที่จำเพาะของตนเอง การที่ receptor ทำหน้าที่เป็น ion channel ด้วยทำให้สารสื่อประสาทแต่ละชนิดควบคุมการผ่านเข้าออกของประจุไม่เหมือนกัน สัญญาณที่ส่งผ่าน Chemical Synapse จากเซลล์ประสาทต่างชนิดกัน จึงทำให้เกิดผลการตอบสนองที่แตก